มางันสาวจ้อยเห็นน้องมาเบิ้งโอ้เมียกรุ่นณาเป็นหมอนวดนี่บาทนี่ยเห็นน้องไหมเบิ้งเนี่ยเห็นน้องหากระหู้ได้เลยเห็นน้องไหมเที่ยวมาแต่โดดเนี่ยวงหัวหากระหู้เพิ่นเป็นหมอนวดเนี่ยนะโอ้นวดจำเป็นีออีกคนนึงนั่นะพยาบาลน่ยไอ้แพทย์แพทย์ให้น่ะโอ้มันดองมีประจำอยู่ทุกสระทุกทุกทุกสระเลย ก็คืออยุราด้วยยุราด้วยอีแบบนึงนะเออมันต้องเลนวดนวดแล้วได้ใบแด้ใบตองไปลงทะเบียนของจังหวัดมาเป็นนวดแสนไทยเอยก็ต้องตามกฎหมายเอยจเคยมีใบอนุญาตนวดคือกันถ้าผมมีใบอนุญาตนวดนวดก็ได้ตเออนานนวดตนะมันนวดคนละย่างมันคนละย่างนะคนละย่างกันเนาะอันนี้ก็เป็นาำบอกน่อ

ยังให้เมียนวมาตะหากินเห็ดย่างเย็กเมาตะป้าคนเด้อสอนพราเข้าเขพราะได้กำในผัวยางผัวเมือเออหักละหักละลงอ่างเนี่ยเนี่ยที่บจนมือเนี่ย่นี่ยว่าไงเออแล้วสมลกวานี่เออไม่งั้นเราวปลกินถึแม่ไหน กงอนอน้นโดยโดนี่ขนมโดยโดยนันนเจ้าจเออนึ่ง,งเออจีมอนีจีเออน,นัน่นพย้ลายลาไล่ยนมันตึงเขาถึม่ย้มหินมองลาลายมันจมามองมอง,มองนี้นะั่นมาม่งสบักเขาเขาเ็าสบักนี่อยู่ข้างบนนี่กดเข้าไปเลยนะกดเลยนึกดตรงนั้นทเป็นเองโอ้มาหอมนี้ พักเพิ่นเนี่ยโย่พี่น้องเงยงามงามแหงงามแหงมโหนี่พักเพิ่นเนี่ยโอ้ในกินแล้วพี่น้องเักบัวผักกัดเนาะอืมนี่แหละความดุเพิ่นพี่น้องเงยในกินแล้วในกินแล้ว เยเบิ่งน้องจันน้องกินหอกินอลไเด้อกินนี่เต็มเลยไปนอนพุ่นบ่ไปนากอาจะไปนอนอกอาจจะกับนี่ยนะไปกับกับเมย์ันต้อะไปนอนเราจะไปนอนก็ไปเปนังเนอนก็เดินพี่น,อน้องติดตาม ตามสจอยกินตับหงุมกินแบบมันมเลนี่ยนี่แล้วขักอ่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ยน้องฝ้ายไปใส่นจันไปกินดงูไ่คุข้เยวไ่รไทยขีแบบลอกออกว่ีขออได้เขางานเากับีออกอ๋อใส่ผ้ากล่องไป

ลองให้เห็นหลานค่ายขนซื้ออายุสิอายุสิบห้าคนอารอณ์เป็นเด็กโตเป็นให้โซ่เลยกับเคื่อเงี้ยเครื่พี่สาวนะเขากับเห็ดหลังใหญ่หลังย่างเนี้ยเห็นแม่คอยไปอยู่ในนันนะพี่น้องเนียโอ้ขุบบัสหุบไปเลยขุบไปเลยมันมันจะได้กินแล้วจะได้กินนล้พี่น้องมันแกวเพิ่นขอบขอบกินเก่าเตะกินตะมุฮ้ง นนเซฟเลยว่ะลองมึงน,นู้ลองมาลองนวดมงโอ้ยนู้ดแม่ขาดเลยพี่น้าดกระต้างที่เปลี่ยนอยู่นนมึงีอันคนตุยนี่าาแหละ้านนี้ขนมโอ้ขนมมาแต่นั่นน,นี่สวนโม,มนี่เป็น,นอะไร มันจะห้องโมให้กันพี่น้องเลยอันนั้นแหละพี่น้องเงนสวนตัวหนึ่งมันออกแล้วแบบสดจ่อยว่าพี่น้องเงิแต่ว่าเพื่อนเมืองไทยกินดีเมืองหลายเมืองเราพี่น้องเนาะเลี๋ยวไปฮดแบบนี้พรุ่งนี้ไปฮดให้เราพี่น้องเนาะมันเลย นั้นเนี่ยมันปุุงขึ้นมาแล้วมันนั้นตายพี่น้องส่วนมันเด็ดเลยสิฮะมันหลังมันเด็ดพี่น้องมักเตงมักสลีมังโม่พอดำล่างขึ้นตอนนึงพี่น้องเนี่ยมักสลีเพิ่น้องก็ปุุงได้พี่น้องมันเด่นเน่ยปรุงแต่ว่าเพิ่นเมื่อไทยกันนี่เมื่อไรเมื่อพี่น้องเนาะเลยมันนั้นเหตให้มันโดนน้ำหี่ยวพี่น้อง หนังคัวพี่เนนะคือเก้า,าคัวพี่น้องืรนส่วนอันนี้เนาะเดีียวงามงามดีพ่ ต้องจอยพี่น้องไอืมไปไปกบขกวานกาุกสีดาพี่น้องเนาะอู้หูเราหลดมาแต่ฝั่งไทย มะอื่นว่นมาอื่นเพิ่งได้นนกลับไปน้องเพิ่อนกันน้งสิงลงแบบแท้แตงก็น,นาก็ได้เมียหมอนว,นลวนอดละโนา <c oughs> แม่ก็นวดให้ีห่น้องไกันอยู่นี่แหละดกอูลู้เหยียบตายู่ ไปยหมนเตรนล้วมน้วห่าทัวไปโรงเรียนมดุใสเนมามนไได้ผ้าผ้าป่าเงินมาหมุ่ขึ้นเท่าไร้ลยสันปลายช่องขค้นบ่อข้าเฮียนอยู่เงินปะจจอยเงได้ที่ตัวนั้นโยงเฮียนนะนะขึ้นไวจะสองหมื่นสามถึงสี่มื่นนะ โตผุอันโตนี่ตันซ้ำโตุบนปิดตูวันสบายคนิมอเจ้าเนียมันยัขึ้นไเจ้าคนจ้าบริลงคลิปด้วยส่วนนีไปใช้เจาจันเมื่อไรน้องจันเมื่อไรเดี๋ยวพมุกกระสีลงไปได้แค่กต่อพี่น้องอ เจ้านี่ครเราถึงกครเก่งเรียรอล้เอาจะไีาว่าเป็นอย่างเรือแบาทีเราอาจจะมีนูพิพาตบ่หลัวําพิพาทกะถ้ามันถึกต้องทุกอย่างแล้วจ้ะวันนี้บอกเข้าอทีนี้นั่นแหละบางทีอาจะเนห้งือบางทีเราอาจจะเนแบบเขาอมบานอมบุอมเฮียนเขาเลยหลาย่าง่างใดทนอาู่องกัน เขาออมคือเขาวงกดคือเทปมันใหญ่นี่มันอุทีเบืองหลกันข้นจเที่ยวมาที่างข้นจะไปทานู่นอันนี้ที่ก็เท่ากันนมลุดลักเจนุกคุเลอะ้รไหลงรอตรงน้นเย็นตรงโน้นเปลีอยนเราบ้านนวดฮะโอเคอีกอย่า บรรยากาศกันหนาวเนาะฤาูเนาวมีเนาะพอเย็นล่มล่มเย็นเด้เหมือนเด้เอาครับลงไประแทศนี่ข้ายุ่งนี่มากลับกลับขึ้นมาป๋อตัวกลับขึ้นมาอุ๊บหน่อยอ่ะพี่น้องเคนนี้ฮ่าสีลงไปทะแค่โตเรียกแบบไปเรียกทะเลพี่น้องเดี๋ยวหนงสิไปนกุ่งมาบ่ไปนุ่งก็ต้องไอต้อมบ่นี่ฮะ มันเกลียวเด็กจยเอาเกียวให้านี่หิวลงไปตะเคียนองแล้วขอบใจขอบใจท้าเยของพักให้เม็น่อยมันเกลียวกับบางนาไปไปยม่จะไม่ายนะเกี่ยวกันมาพ่น คิดคว่าคตมีคนเกลียว่นี่เห็นไหมรีมาถือกเินนกันนะมาที่เสาห้าเอาแว่นตเสาสีส่เสาห้ามันมันว่าแต่ว่าที่เสาสามมันได้เงินนะมาที่เาห้าในตายโตเยีตย

เจะเจเป็นวันมที่สาหเอแเียม้าบราภาภานเราไปมาได้มาเหมือนับมาของันี้นี่มัาเนี่ยแ่เดี๋ยวจะทำ้สถานการณ์งมโม่มกันเ

เี่ยจปิวอีนะขาทออเขาตกไปแลน้มปิ้วใครจะอันไม่ากัดโอ้ยแล้วผ้กนกระจุดแถวนี้้องป้าแต่ก็อดเอาเรื่อเงินไหมได้จ้าตอนนั้นตอนนั้นูื่ยังมาต้จานชิบาับูปปสิบอเพื่อจะได้รู้นึมันเด็ก ร้อยปลายแปดสิบร้อยหนึ่งก็หกสิบหกเท่าเดียวประมาณร้อยห้าสิบห้กพันประมาณร้อยสามนอนเบาต่อก 真么好？<laughs> <猛> ใส่ย่างนะจะมุ้ยไ่หาปวตุกมาแล้วมีปวตกแล้วก,ก็หาใส่น้อยขอ่บริขายเนาะทีมเจ้าหาขายอะเจา้าหาขายหาจ้านก็เหไปเล้นี่ลงหน้าเลไน่ปกติแล้วะพี่น้องเลยนี่กับมโมกมาทิไปถ้าแค่ต่อพี่น้องเลย เราออกจะมาแต่งงานสาวจ้อยเพเห็นมาเพิ่นกับมีของฝากให้มีมันเกลียวกับบางนาพี่น้องเลยเพิ่นมาของฝากมาแต่ไทยพี่น้องโอ้ขอบใจญ่สาวจ้อยบอตอมสาวจ้อยหลายเพื่อนเพื่นเนาที่มีแนวตีนไม้ตีนมือพระบอมกพี่น้องเลยอ่ะวันนี้ก็บเขอบ๊อบกบใจพี่น้องเอฟซีเบิร์ชสกูทุกคนที่เขามาติดตามช่องบรรณาพี่น้องเลยกลับก่อนพี่น้องกลับไปแคกไปเวียกโต๊ะบ๊อบมกกไงนี่แต่โอกาสหน้ามาลินน้ำสาวจ้อยไม่บอตอมสาวจ้อยไม่พี่น้องเลยไปไปก่อนพี่น้องเลยเพิ่นก็เอาเข้าไปซีพี่เนาะ ไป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 เาเข้าไปอีไยพี่น้องไปขโมกก็ไปยเยอะโตถแค่พ่พี่นอ้อง <Y ato. S 1> เลยม,มันเนย